สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกรูปแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ FC เก่าและ FC ใหม่เนาะ สวัสดี เมื่อวานนี้เด่นของวัน เมื่อวานนี้ 23 เดือน 10 63 นะคะ เด่น 5 รอง 6 นะคะ ก็เข้าตัวทั้งตัวเด่นตัวรองเข้าหมดแต่ว่าไม่มีตัวเจาะนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะเมื่อวานนี้ FC บอกว่ามี 55 552 ลง 2 ครั้ง ก็เลขเด่นก็มา 55 5 2 <laughs> เรา 55 เนาะก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสายวิ่งสายรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่วิ่งไม่รูดก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ หวยก็มีเข้ามีหลุดแต่ว่าเป้ คือตัวเด่นของเป้ค่ะ ตัวเด่นตัวรองอ่ะ คือถ้าไม่มีตัวเจาะก็จะ มาแทบทุกวันนะคะ ก็ลองดูเนาะลองดูถ้าสาย แต่เป้ว่าสายวิ่งสายลูดอ่ะน่าจะโอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ วันที่ 24 สมุดก็เนาะ ปึ๊บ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  โทษค่ะ จริงๆแล้วอ่ะคือ อยากเอาปู่ไป ขึ้นคอก็กลัวไม่มีโชว์ <laughs> ขอโทษนะคะ <laughs> คือ ไม่รู้เหมือนกันก็ มาต่อไม่โม้อย่างอื่นแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เด่น 9 สายวิ่งสายลูดคือ 9 นะคะ แล้วก็ ลอง 1 นะคะ วันนี้ลอง 1 เนาะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้า 9 มาเป้คิดว่าน่าจะเป็น 95 95 นะคะ ดูดีว่าจะมาไหมเอ่ยเนาะ จะมาเด่น9หรือว่ารอง1เอ่ย ก็มาดูตัว มี11 18 14 01 08 04 91 95และ94วันนี้เป้ชอบ95นะคะ ชอบ95 3ตัว904แล้วก็714 495วิน 0915 84ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติเนาะ เล่น อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเนาะ เอาพอประมาณตนนะคะ วันนี้เป้ชอบ95นะคะ ชอบ95แต่ว่าให้เน้นปกตินะคะ95เน้นปกติเนาะ ถ้ามาก็จะมาบนนะคะ5995ก็กลับด้วยเนาะ บนล่างก็ว่ากันไป ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันโชคดีรับเงินนะคะ สวัสดีค่ะ